เออยู่เลี้ยวไม่ได้
กูกูแจ้งตำรวจนะมึงอ่ะ ขับเหี้ยอะไรโคตรปัญญาอ่อนเลย ดูดิ
อ๋อ อ๋อ
เออดูดิอ่ะ แม่งเอ้ย skin รถ skin รถเพื่อนไม่อย่างดีแล้วมึงมาขี่แล้วโอ้ ถูกแม่งขี่ โอ้ย รำคาญเลยไอ้เหี้ย
ไปแล้ว ขับดีๆนะมา
ไปเลยไปเลยไปกันเลยไปกันเลย เชื่อกูการลงเป็นทางที่ดีเว้ย
กินยาเนาะกูไปเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยรถไอ้เลือดกูลดเนี่ย ไอ้นี่ไงเบอร์สองขี่แล้วเพื่อนกูไม่ขี่แล้ว
ไหม เออ
ไม่เห็นสนุกเลยสักที
เออ ให้เพื่อนขี่ดีกว่ามันขี่ปัญญาอ่อนอ่ะไอ้เหี้ยนี่เมาแล้วขับอ่ะ
อ๋อ เอาไอ้เฮียดีเมาแล้วขับ
เขาก็ไม่ขี่หนักเท่ามึงหรอกไอ้ หมา
คนเลี้ยวเผื่อโดนยิงขึ้นมาทำไง
โอ้มึงก็เผื่อเกินอ่ะ
ซิกแซกซอกซาก
เฮ้ยข้างหน้ามีดอกกับเพื่อนโน่นดอกตัวเด็ก
Watch out!
เห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะเฮ้ยเห็นไหม เดี๋ยวดิ รออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่
จะกินข้าวมันไก่เปล่าเนี่ยเมื่อกี้เลี้ยวไปอ่ะ
เบอร์สองเปิดไมค์มาด่ามึงกูกูจะไม่ช่วยมึงนะกูจะซ้ำเติมมึงด้วยไอ้สัตว์
โอ้น่ากลัวมาก กลัวโดนด่าจนใจจะขาด
แล้วเมื่อกี้ปืนอะไรอ่ะถ้าเป็นกูนักมันดี
เป็นไงล่ะเลย airdrop ไปแล้ว
สองเจออะไรผมเบอร์สองเจออะไร
ไปเจออะไรไอ้เหี้ย
เออเจอแล้ว
โอ้มันจอดรถยิงเฮ้ยจะตาย
เอาดิเอาดิเอาดิ
น็อกไปดิเอเอ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อ
มันยิงรถมันยิงรถมันยิงรถมัน
นี่ไงตายหมด
สวยหมดหมดหมด น่าจะยังไม่หมดนะ
เฮ้ยจอดกันดิทำมันทำมัน
น่าจะมี เดี๋ยวไอ้ดับก่อน
โอ้กูจะหมด
เพื่อน
น้อง
ดีมาก
เสร็จกูเสร็จกูเอ้ย
เออมันยิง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 โอ้ย โอ
หลบก่อนหลบ้ก่อนหลบก่อน
ขอยาหน่อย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 
แทบจะไม่มีเลยเพื่อน
ยา ใครมียามียาเบ้าม่อนขอยาหน่อย
หมดแล้ว
ไม่มี
ตอบยาหน่อย
ก่อนสุดท้าย
ตอบยาลงมาหน่อยมียาเบ้า
ล็อก เย้ โอ้โอ้โอ้ เจ็บเหลือเกิน
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนมากหน่อยดิ
ไม่รู้ไม่รู้
Marked a location.
โอ้เมื่อกี้ไม่ ไม่จอดอ่ะ
มันเข้ามาทางบ้านแล้วมันเข้ามาทางบ้านแล้ว
เปรตเอ้ย
มาทางบ้านแล้ว
กระสุนเขียวก็จะหมดละโอ้ไม่มีละ หามนุษย์
เพิ่งทิ้งไว้เมื่อกี้เองอ่ะอันนี้นี่นี่กระสุนเขียวมีมีมีตรงกูตรงกู
กูไม่มีกระสุนดำนะบอกไว้ก่อนแล้ว
ไอ้เปล่า
ได้เก็บมา
มันตายบ้างยัง
ไม่ตายเลยกูยิงกูจะยิงซ้ำมันก็ขี่หนีโอ้
ไอ้ปืนเหี้ยนี่ใส่เก็บเสียงแล้วยิงไม่มันเลยว่ะ
เ
เออเสียงยิงไม่มันเลย
Marked a location.
นี่อยู่ตรงนี้ กูยิงโดนนัดหนึ่งอ่ะเมื่อกี้เนี่ยเจ็บอ่ะ
ให้เบอร์สองไปแล้ว
เอ้ยเก่งขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เนี่ยถามว่ายิงอะไร ม่อนมึงยืนดีๆม่อน ออกเข้ามาเข้ามาเข้ามาหลบอยู่หลังนี้
หืม
เออหลบอยู่ตรงนี้พอไม่ต้องโชว์เฟี้ยว เดี๋ยวเคี้ยวไม่ได้จ่าย
เออ เออโอ้ยิงเข้าไปทั้งหมดแต่ไม่ไม่ได้คิว
โอ้ยเท่วงแดงลงด้วย
เอ้ยอยากโดนวงแดงว่ะเอ้ยอยากโดนวงแดงอยากโดนวงแดง โดนวงแดงจังเลย
ยาเลยดอก
หลบ
อย่าอย่าซวยซ้ำคำซัดนะไอ้สัตว์
ซ้อนดิทำซัดเลย
ไอ้เบอร์สองเห็นมันบ้างปะ mark ให้หน่อยเดี๋ยวมันอยู่แถวๆไหนอะเราไม่เห็นเลยอะ
เจอตาบอด รู้ไม่รู้ไม่รู้
ว่ามันอยู่ในบ้านในปั๊มปะ
ไม่อยู่ไม่อยู่
มาเบอร์สองขับรถมาจอดตรงนี้ตัวมันอยู่ไหน
รถรถโดนยิงเดี๋ยววะ
อ๋อนี่ไงเบอร์สองนี่
เอ๊ะทำไมมึงไม่ปั๊มยาวะเพื่อน
ไม่มียาแล้วหมดเลยเนี่ย
นี่แหละทำไมไม่อยากเล่นด่านธรรมดา
นี่เว้ยทำไมธานอสถึงทำลายโลกกูไม่มียา
ของมันไม่มี
ขอเช็คก่อนแล้วกัน
นอนไปเจอคนอย่างมึงไง มันก็เลยอยากทำลายโลก
แหมคนอย่างมึงดีตายห่าเลยส้นตีนหมา
ก็ดีกว่ามึงไง
เฮ้ยโห เฮ้ยโหกูมียาน้ำแล้ว
โอ้ยกินอร่อยไหมเพื่อนลองกินดูดิ
อร่อยมากเลยกูรู้สึกเหมือนได้สูดยาเข้าไป
อยู่ใต้ไม่ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย
โดบเข้าไปอ่ะ
จบแหละ มันอ้อมไปแล้วแหละ
เนี่ยกูได้ยินเสียงรถอยู่เว้ยทางทางเนี่ย ทางหมู่บ้านอ่ะ
หมู่บ้านอะไรวะ เอ็น พี ซี อ่ะ
หมู่บ้านหมู่บ้านนี้มีรักถ้าเธอไม่รักก็มาพักใจ ขึ้นรถดีไอ้โง่ วิ่งทำเหี้ยอะไรล่ะ
อยากลองวิ่ง
ชนแม่งเลยเบอร์สองชนมันเลยมันมันนอกตายไปเลยเหี้ยเนี่ยแล้วเอาสไนมา
ได้ได้ สุดท้ายนี้ขาดกำลังรบนะ
เออไม่ขาดหรอก
โอ้เหลือมึงกับเพื่อนมึงนี่กูว่าเจริญอ่ะ
พูด
กูแจงใจดำ
ลงใจนะ
เดี๋ยวละตามหมด
เออนี่มันเล่นจุดอ่อน เดี๋ยวสีข้างดักกันดี
ไม่ใช่มีกูคนเดียวแล้วเมาอ่ะ
เอาเฮ้ยน้ำมันจะหมดแล้วเบอร์สองน้ำมันจะหมด
โอ้นายเร่งอย่างเดียวอ่ะนายเร่งอย่างเดียวไม่ดูน้ำมันเลยเออ
ไอ้ด้านด้านบนมีรถป่ะ ด้านบนมีรถ
รถสองโอ้ยรถสอง
รถสองมันไม่เท่าไหร่เว้ยแต่มันมีคนเมาไอ้เหี้ยมันมีรถจอดตรงนี้ได้ไง
เร่งอย่างเดียว รถสี่รถสี่รถสี่ ตายไปดินายโง่
เออไอ้เหี้ย
แล้วมันยิงกูหาแม่มึงไอ้เหี้ยนี่คนมีตั้งเยอะตั้งแยะ
ไม่ยิงมึงตรงไหนกูน็อกบอกยิงมึง
โอ้โหมึงดูเลือดกูดิมึงดูกึ๊บนี่ดิเฮ้ยจะตายแล้วเนี่ย
ไอ้ my friend
ไอ้เพื่อนมึงไม่ชุบเลยเหรอ ตอบแมนเห็นได้เห็นป่ะ
ไอ้เหี้ยจิตใจ
เฮ
เฮ้ย้
ย
มันมีมี
โอ
อยู่ตรงร้ถเพื่อนอยู่ตรงรถอยู่ตรงรถเดี๋ยวโดนระเบิดเอาเว้ย
นั่นไงนั่นไง เฮ้ยกูเจอแล้วเดี๋ยวกูออกยิง
มาช่วยกูก่อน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 
นี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเบอร์สองทนายทิ้งทิ้งเราเนี่ยเรียบร้อย
ช่วยกูหน่อยมาช่วยกูหน่อยมาช่วยกูหน่อยมาช่วยกูหน่อย มาช่วยกูหน่อยมาช่วยกูหน่อยมาช่วยกูหน่อย
อ่าเรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ย
บอกให้ถอยมาช่วยกูหน่อย
ดูไม่ได้โว้ยไอ้เหี้ยติดติดอะไรไม่รู้กูเดินไม่ได้ติดเหี้ยอะไรเนี่ย
ติดเพื่อนติดเพื่อน เพื่อนนอนอยู่แล้วใต้ตีนมึงอะ
ไอ้เหี้ยติดเลยกูเดินไม่ได้
เหี้ยเล่นเหี้ยอะไรก็แม่ก็ไม่รู้
เรียกก็ไม่มีไอ้เหี้ย
ก็เป็นเด็กโง่ตัวหนึ่ง
ซุ่มเก่ง
โอ้โหปฏิเสธโดยไวเลยว่ะ ไปไปดีกว่า
เขาปฏิเสธมึงนั่นแหละมึงอ่ะพูดมาก
ทำไมอ่ะ โอเคกูไม่พูดแล้วก็ได้อะไม่พูดละ
ๆนะโง่เอ้ย
ไหนไม่เล่นเหรอ
ก็อย่าพูดนะมึงเนี่ย กูพูดเอง
กูเครียดอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย มันค่ะ
ไอ้กูกูเจอตีเวทฐานนี้กูก็ไม่เข้า กูไม่ได้เปิดมึงอะเปิดแล้วเสียง
มันไส้ดีดดีดดีดจังเลยเนี่ย
เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย
โอ้ว่าไงล่ะไอ้ลูกกระพร้า
เอ้า
I got supplies. I got supplies.
I got supplies. Marked a location.